อ่า วันนี้มาย้ายปลานะครับ ตามมาเลย ไม่ต้องปรับน้องปรับน้ำตอนนี้บ่อปล่อยได้เลยนะฮะ ปล่อยได้เลย โอเค ครับก็หลังจากบ่อเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ทำการปล่อยปลาย้ายปลาลงไปเรียบร้อยแล้วก็ ระบบนี้ก็เป็นระบบง่ายๆนะครับ ก็บ่อ ประมาณ สิบกว่าตันนะครับผมเป็นบ่อที่ไม่ลึกมาก คือของเดิมจากตรงนี้มันเป็นที่ดินนะหญ้ารกมากมันใช้ใช้สอยอะไรไม่ค่อยได้นะฮะพอเรามาทำบ่อเนี่ยเราก็ได้พื้นที่ใช้สอยขึ้นมา ตรงนี้เราก็ใช้ไม้เทียมไอ้ไม้เทียมรุ่นเนี้ย บางคนเห็นแล้ว มันมีสองหน้านะครับด้านหนึ่งจะเป็นผิวเรียบอย่างนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเป็นร่องๆแล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้แบบไหนบางคนก็ชอบ เป็นแนวเส้นอีกด้านหนึ่งขึ้น ถ้าบางคนก็ชอบอย่างนี้ถ้าเป็นช่างฝีมือดีเราก็จะนะฮะทำงานเรียบร้อยอย่างนี้นะฮะตรงนี้ก็เป็นส่วนของบ่อกองบ่อกองเนี่ยนะฮะ การต่อมอต่อไม้อะไรเนี่ยนะถ้าเราทำแบบ ช่างฝีมือฝีมือหน่อยมันก็จะต่อไม้ได้ได้สวยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นบ่อกองบ่อกองมีแค่ตรงนี้นะครับตรงส่วนนี้ เราต่อยื่นมาเพื่อเป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับผม นะฮะ ระบบนี้ก็เป็นระบบกรอง up down flow ง่ายๆเพราะเราทำอะไรไม่ได้เลยบ่อกรองมันเล็กมากนะครับผมบ่อกรองเราสี่ ประมาณ ผมแบ่งเล็กๆเนี่ยหกช่องกรองนะครับผมใส่มีเดียสี่ ใส่ น้ำเข้าหนึ่งก็น้ำช่องสุดท้ายอีกหนึ่งก็เป็นหก แล้วก็ใช้ปั๊มลมหนึ่งตัวใช้ แอล พี ร้อยดันเข้าบ่อ เลี้ยงในบ่อกรองกับ อ่าตรงนั้นแท่งอากาศนะฮะตรงบ่อก็ใช้ปั๊มลมตัวเดียวแล้วก็เราใช้ปั๊ม Atman เอช เอ สองศูนย์ นะครับ ดันน้ำเข้า แบ่งน้ำสองจุดก็คือแบ่งขึ้นม่านน้ำตัวนี้ตัวหนึ่งนะฮะผมเดินท่อหนึ่งนิ้วเข้าไปแล้วอีกตัวหนึ่งปล่อยด้านข้างนะฮะที่เห็นเป็นท่อสีดำ ก็สองตัวใช้วาล์วบังคับเอาฮะ skimmer เราใช้หนึ่งตัวนะฮะก็ดูดผิวหน้าแรงดีมากแล้วก็ ส่วนไอ้ปั๊มลมตัวนี้เป็นปั๊มลมสำรองของเจ้าของบ้านเขามีไว้ก็เลยเอามาใช้ด้วยเผื่อว่าในเคสฉุกเฉินไฟดับก็ปั๊มลมสำรองตัวนี้ก็จะทำงานนะครับผม นะฮะ เสร็จออกมาแล้วก็ตอนนี้น้ำใสกิ๊บเลยเห็นนะมองเห็นปลานะฮะน้ำใสกิ๊บ ตอนนี้เราบ่อนี้ผมติดสะดือบ่อไว้สองจุดนะครับผม สะดือบ่อใช้ท่อขนาดสองนิ้วครึ่งนะครับผม สองท่อ รวมกับ skimmer นะฮะก็ ปั๊มขนาดยี่สิบตันต่อยี่สิบตันต่อชั่วโมงนี่ก็เอาอยู่หลายพันสบายนะฮะ ม่านน้ำก็ออกมาสวยดีนะครับผม ตอนนี้น้องปลาก็ลงไปในบ่อเรียบร้อยแล้ว ครับ